เต่าเกิดแล้วพี่น้องนี่เด้ เกิดแล้วจ้าถั่วแลนเต่าจ้า สวนพอเพียงจ้ามะเขือเทศโซลาริโนจ้า อันนี้ก็ผักกาดเขียวปีพี่น้องแปลงเดียวมีสามอย่างสี่อย่างพุ่นเด้อนี่ นะ มีทั้งสลัดสีแดง สลัดสีเขียวเรดิช เบี้ยมะเขือเคียก็มีแล้วพี่น้องนะ ปลูกผสมผสานไปทั่วทีปทั่วแดนละ อันตั้งนี่ก็เบี้ยมะเขือเคียเต็มเลยพี่น้องนะ เบี้ยมะเขือเทศ แปลงผสมผสานเนาะพี่น้อง ปลูกมะสุเนียว สลัดสีแดงจ้านี่พ่อกินแล้วพี่น้องพ่อตัดแล้วตัดไปหลายต้นแล้วจ้า ตัดแบ่งให้พี่น้อง ตัดแบ่งให้พี่น้องกิน สวยงาม ลีก็จะสุกอีกแล้วพี่น้องนี่นี่ ปลูกเองได้กินเองเด้อพี่น้อง พอได้กินจ้ะ พอได้ให้ลูกไส้เด็ด กำลังเป็นดอกออกมาเพียบเลยพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดอยากกินมาเด็ดเอาเด้อพี่ พี่ ลูกใหญ่ๆโตๆ ความสุขของฉัน คือการได้ปลูกผักกินเองพี่น้อง มากหลายกับการปลูกผัก ปลูกสตรอเบอรี่ปลูกผลไม้ จ้า กระถางเดียวกินตลอด กำลังออกช่อมาเต็มเลยพี่น้อง อันนี้คือ ผลผลิต จ้า ยังไม่ได้แยกกระถางเลยเพราะว่ายังไม่มีกระถาง ดกอยู่เด้ล่ะพี่น้องล่ะ ดกอยู่จ้า ดอกเต็มเยอะแยะ ดกมาก แปลงนี้จะเป็นผักกาดเขียวปีพี่น้อง ก็จะมีคะน้าแซมน้ำจ้า พูดแล้ว แปลงเดียวปลูกทุกอย่าง <laughs> พ่อตัดไปบุนี่ สวยงามอยู่เด้อ แปลงนี้ก็จะสลัด สีแดงกับสีเขียวจ้าผสมกันให้เข้า คะน้าแจมพร้อม พวน แปลงผักอีสาน อันนี้ยังไม่ทันถึงเดือนนะจ๊ะ กินทั้งหมู่บ้าน นี่เด้ดกอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้ ผงดำใส่ผงดำสีดนะจ๊ะดกดกพี่น้อง มึงหน่วยเขา หอยอ่อนต้นอีเตียนอยู่คน ดกอยู่เด้ คุณแม่ลูกดก เลยซื้อแจ็คแนวซื้อแตะหมูกับไก่พี่น้อง เพราะว่าไม่ได้เลี้ยงไก่ นี่จ้า ปุ่นนะโอ้ดกคัก มะเขือเปราะจ้า เอาไว้ซุป นะ เอาไว้ทาซุป โอ้ยมือสั่น สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อจ้า